ค่ะแต่เหมือนอยากให้เห็นว่าบล็อกดิสนีย์แลนด์แล้วก็แบบเราไปไเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างงี้มากกว่าไม,ไ,ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คิดว่าเป็นการเปิดตัวอะไรเป็นแฟนไม่ทำอะไรมากค่ะก็เหมือนแบบชิลๆแล้วเราก็ไม่รู้จะทำอะไรมาก็บบเลยไลฟ์ดีกว่าแล้วเราไปถึงเรื่องอ่านคอมเมนต์แล้วอ่ะไม่คือจริงๆถ้าเกิดทุกคนดูไลฟ์หนูอยู่แล้วหนูจะเป็นคนที่อ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เลยค่ะเวลาแบบได้ของตัวเองก็อ่านทุกอัน จริงๆอะหนูเคยแบบเอ้ยเลือกอ่านคอมเมนต์ใช่ไหมคะแต่เหมือนแบบคนแฟนให้เจอเนี่ยสกิปคอมเมนต์หนูอีกแล้วอะไรเงี้ยหนูเคยตอนจบก็โอเคอ่านทุกคนจบเอ่อเลยแล้วก็อินตอนตอนนี้อินของคุณเหล่ามาเพรายังไงมันดูน่ารักเหมือนกันเวลาคุยกันแฉก็ก็ตามนั้นนตอนตอนเราเราเรารู้สึกว่าเขาน่ารักไหมเขาเวลาเขาอยู่กับเราน่ารักค่ะก็จริงๆก็ก่อนที่แบบจะได้คุยกันก็เป็นเพื่อนกันก่อนค่ะก็ เห็นได้แบบแตกต่างกันมากค่ะใช่นิสัยเขาไม่เหมือนกันเลยอ่าอย่าไปไม่ไปเที่ยวกลางไปไหน คะสนุสนกค่ะสนุกมากแต่เหมือนตอนที่ไปดิสนีย์แลนด์นะคะก็เหมือนไปแยกค่ะก็เหมือนคนอื่นก็โตแล้วเขาคงไม่ได้อยากมีฟิลไปดิสนีย์แลนด์ะไรแอบนีน้มาจไปกันสองใช่ค่ะเป็นไงบ้างเช้าว,ว่างคลิกยังไงบ้างตอนที่บอกว่าจะไม่จริงๆอ่ะทีแรกเราเกือบจะไม่ได้ไปแล้วค่ะเพราะฝนตกเนาะแต่เหมือนทีแรกหนูก็จะผมแชมหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่เหมือนที่ชี้เขาก็จะแบบไม่เป็นไรแบบอย่างน้อยเราก็ได้ไปด้วยกันสองคนเนี่ยก็โอเค เขาจหเม่ไมหีเม่ครเาบว่าอยู่กับแม่ตลอดอย่างเี้แม่ไม่อยูด้วยแบบงไก็จริงๆก็่อคุณแม่เขาก็เป็นห่วงอยู่แล้วค่ะแล้วจริงๆหนูอ่ะก็ ไม่ได้ไปง่าย,ายๆคือจริงๆหนูแบบขอคุณพ่อคุณแม่บ่อยมากแล้วเหมือนอย่างเที่ยวในกรุงเทพเนี่ยเขายังไม่ค่อยโอเคเหมือนกันค่ะแต่เหมือนเขาก็แบบเออเป็นวัยรุ่นเขาก็เหมือนพยายามเข้าใจเนาะเพราะเหมือนตอนนี้สมติหนูกำลังจะสิบเจ็ดใช่ไหมคะแบบการมีแฟนหรือการมีคนคุยอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกติมากใช่หนูก็เลยแบบ พยายามบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าสมัยก่อนอ่ะตอนนี้มันอาจจะเด็กเนาะ uh huh. แต่เหมือนแบบพอรุ่นเนี้ยทุกคนเขาก็เหมือนแบบมีอะไรกันหมดแล้วอะย uh huh. ่างเงี้ยแบบมีมีความเขาเรียกว่ามีแฟนมีเพื่อนสนิทเหมือนเหมือนหนูคิดว่าตอนเนี้ยสังคมมันไปเร็วมากเ uh huh. ช่นแบบเด็กสิบสองเริ่มแบบมีแฟนกันแล้วอะไรเงี้ยค่ะหนูก็เลยรู้สึกว่าตอนนี้หนูสิบเจ็ดเนาะ uh huh. ก็ไม่ได้แบบแย่อะไรมากค uh ่ะ huh. คุยนานไป็นะแบบคุณพ่อจะเข้าใจก็ตอนนี้ก็ยัง ไม่ได้เข้าใจร้อยเปอร์เซ็นต์สก็ยังแบบพยายามอยู่ยเงแบบที่พี่สาวหนูเงี้ยก็จริงๆก็ดุเหมือนกันค่ะก็เหมือนแบบเนี่ยทำไมทำแบบนี้เขาก็จะแบบมีความผงน้องสาวอยู่อย่าเงี้ยอาจจะ วงเป็นหน้าของคุณแม่คุณแม่เขาจะไม่ค่อยพูดแต่มอนแบบพยยาามพูดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอย่างตัวอชีพเองก็พยายามปรับให้เข้ากับครอบครัวเราได้บ้างนะใช่ก็จริงๆเขาเป็นคนอยู่บ้านเนาะส่วนมากอยู่บ้านหมดเลยก็ช่วงนี้ก็ออกบ่อยค่ะเพราะเหมือนหนูเป็นคนที่ทํางานบ่อยอย่างเงี้ยแล้วงานก็จะอยู่ในเมืองค่ะก็เลยแบบอย่างน้อยมาดินเนอร์ด้วยกันหรือว่าได้มาเจอได้มาเจอกันแป๊บหนึ่งก็โอเคมต่ทีบ้านเหมือนที่บ้านอาชีพรม่เหมือนเรานะคะก็ไปทานข้าวแบบบ่อยอยู่ส่วนใหญ่จะ กับกับคาณครอบครัวกอาช่ไหมก่อนเนาะใช่ค่ะจะเหมือนครอบครัวหนูเนี้ยก็จะมีไปบ้างจืงเหมือนครอบครัวหนูเวลาจะรวมตัวทีอะยากมากเพราะคุณพ่อเราถ่ายละครทุกวันเนาะแล้วก็ บางวันก็มีแบบรายการเล็กๆน้อยๆอย่างค่ะก็เลยแบบเจอกันยากมากอย่างน้องชายก็บางวันแบบคุณพ่อมาคุณพ่อแบบคิวว่างน้องชายบอกเอานะเพื่อนไว้แล้วขอไม่ไปนะอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่ค่อยได้รวมกันค่ะแต่ก็อยู่ด้วยกันเรื่อยๆค่ะีจริงมีสิ่งที่เราปรับเพื่อเขาแตืว่าเขาปรับเพื่อเรานะี่จริงก็สองคนก็แบบจูนกันให้เข้ากันได้ดีมากที่สุดค่ะก็ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนอยู่ฝ่ายเดียวเนาะก็คือทั้งสองฝ่ายแต่ว่าพวกหนูสองคนอะสกินชิปกันมาก ที่เห็นในวิดีโอมันก็ฝนตกค่ะแล้วเหมือนล้มมันเล็กด้วยก็เลยแบบต้องเปลี่ยนกันอก็้เลใช่ใช่ใช่คือล้มสองตันไหมคะหรือว่าล้มเดียวดีแล้วไม่ก็ทีแรกก็จะซื้อสองใบนะคะแต่เหมือนแบบเขาก็เหมือนบอกว่าถ้าเกิดผมซื้อสองอันน้องก็คือเดินแยกกันไปเลยถ้ามันมีแค่อันเดียวกถ้ามันมีอันเดียวมันก็จะแบบมีบล็อกอะไรอย่างเงี้ยว่าเราต้องอยู่ตรงนี้ ฝันทองฝันทองก็เยอะเหมือนกันนะคะใช่นิดหน่อยจริงจริงพอพอคุณพ่อเขาเห็นเขามีรุ่นรุ่มหร่าวะแม่คะทีแรกจริงจริงก่อนเหมือนหนูกับพี่ชี้อะค่ะทีแรกไปถ่ายยูทูปกันก็จริงๆไม่ได้คิดว่าจะลงหรืออะไรเงี้ยแต่เหมือนเขาก็ซีเรียสมากก็เอากล้องไปถ่ายถ่ายมอนท์ขาดถ่ายทุกอย่างแล้วก็เหมือนเขาเอามาตัดแล้วมันดีอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ตั้งใจตัดมากยลงได้ลงได้ เขานั่งตัดเองเขยก็จริงๆไม่ได้นอนถึงสิบโมงเช้าอย่างเงี้ยนั่งตัดหนูก็นอนได้แล้วเลยเขาก็แบบชอบตัดอย่างเงี้ยค่ะแล้วเหมือนที่แรกก็ตัดเสร็จหนูก็ให้คุณแม่ดูอย่างเงี้ยแล้วคุณพ่อก็แบบหนูไม่ได้บอกคุณพ่อตอนแรกแล้วคุณพ่อก็เหมือนแบบทำไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็ยูทูบไม่ได้มีอะไรสซ่เขาถามว่าจะลงเหรอหนูบอกว่าเปล่าอะไรเงี้ยแต่เหมือนเขาก็รู้คุณแม่ก็บอกว่าเหมือนเป็นคลิปเปิดไม่ได้ตั้งใจค่ะแต่เหมือน ห็นว่าบล็อกดิสนีย์แล้วก็แบบเราไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างงี้มากกว่าค่ะไม่ได้ใช่ค่ะไม่ได้ไม่ได้ม่ได้คิดว่าเป็นการเปิดตัวอะไรแล้วนักกตอนนี้หรืว่าเป็นแฟนไเป็นแฟนไม่เคทบแ้วเทกันแุณอทราบเรื่องแลวเนาะคุณพอทราบเรื่แลเาพอทราบย่เกเปลั ไม่ก็คือเหมือนที่แรกอะในหนูก็มีแบบมีแอปอีกแอปหนึ่งที่ไม่ใช่ไอีใช่ไหมคะที่แบบจะมีคัพเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เหมือนลงดินเนอร์อะไรเงี้ยแล้วเหมือนเพื่อนหนูเขาก็ทักมาว่าเอ้ยแบบยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเหมือนเขาก็เห็นหน้าจอหนูเขาบอกว่างั้นแบบเป็นแฟนก,กันไหมอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกเราตอนนั้นเป็นไง ใช่เพราะหนูไม่เคยมีแฟนมาก่อนเขาไม่เคยเหมือนมีคนมาขออย่างเงี้ยแล้วก็ไม่จริงๆหนูไม่เคยไปดินเนอร์กับแบบผู้ชาย a l o n อย่างเงี้ยส่วนมากก็จะมีพี่เซยรามีเพื่อนมีอะไรไปหมดใครอันนี้ก็เป็นเป็นครั้งแรกหนูก็แบบตกใจแล้วก็ตื่นเต้นด้วยแล้วก็ได้ตอบไปว่าได้ <laughs> เขาเขาน่ารักยังไงในะุณนนี่ของเราเขาน่ารักยังไงก็จริงๆเขาเป็นคนเหมือนเป็นคนเทคแคร์ค่ะน่าจะเป็นเหมือนเขาเป็นคนที่เจนทอมเมนต์มากๆค่ะเป็นคนละมุนมากๆแล้วก็ให้เกียรติทุกอย่าหลายคนะแบอกว่าเหมือนพอเห็นไปชี้ในนี้มัแบบเหมือนไม่ไม่ไม่เมือนอีกทีเหมืใช่ค่ะกทีแรกหนูก็บอกว่าหนูแบบนึกว่าเขาเป็นคนนิ่งๆที่แรกหนูเลยไม่ได้กล้าคุยแต่ก็กลัว โหแล้วเราแล้เราเขาอ,อก็ก่าด่มไม่ไดปในปะตายเราด่มแล้วเรากายนะคัมานัา้นเส,สร